คุณดู เรือ ที่ขายก๋วยเตี๋ยวนะ นี่ บัวลอยมีหอยทอด ดูเรือไปทางโน้นนู่นเรือเยอะไปหมดเลยอะ จอดขายก๋วยเตี๋ยวกัน แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวห้อยขาเนาะ เนี่ย นู่นก๋วยเตี๋ยวห้อยขา ที่นี่เขาก็มีอะไรนะคนละครึ่งนะ มือสมมติว่าก๋วยเตี๋ยว30ก็คนหนึ่งก็ จ่าย15เราก็แบ่งให้อีกทางหนึ่งจ่ายอีก15ดิฉันนะไม่เคย ทำไม่เคยลงทะเบียนไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเลย กินเต็มราคาตลอด ก็เมื่อคืนนี้ไปนั่นกันไง ไปให้กำลังใจนักเรียนนักศึกษา ที่อนุสาวรีย์ชัย อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แล้วก็ได้มานอนพัก ที่ดอนเมือง ปรากฏว่าคุณสามี เดินทั้งวันเหนื่อย หลับ ตื่นคุณปกตินะเขาจะตื่นตี 3:30เมื่อคืนนี้ตื่นตีไม่ใช่ไม่ได้ตื่นตีด้วยซ้ำ ตื่น7 โมง เกือบ7:30นั่นแหละ คงเหนื่อยแหละเพราะว่า เมื่อวานนี้เดินเยอะจัง แต่ดิฉันก็ใกล้ๆกันแล้วแหละ ตื่นเกือบ น่าจะ7 โมงกว่านิดๆก็เลย แต่ว่าวันนี้พอดีพอจะกลับชลบุรีก็เลยมาแวะสมุทรปราการ นิดหนึ่ง เดี๋ยวไปเดินดูทางนู้นหน่อยเพราะว่า โอ้แต่มันก็กว้างนะคุณเห็นว่า150 ไร่มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ตลาดนัด เรือบิน เพิ่งเห็นเขาโฆษณาหรือว่ามีคนไปเที่ยวมาแล้วก็ ผ่านทางทีวีเนาะ ก็เลยมาเดินเล่นแล้วก็ทานอาหารไปแล้ว นะสามีมานั่งรอแล้ว เมื่อยไงไม่ชอบหรอกแบบเนี้ย เนี่ยแถวนี้มีของกินเยอะแยะ ไปเห็นทางนู้นรีบกิน ก็ใช่ไงก็บอกว่าเราใจร้อนไงเพราะว่ามาแบบหิวๆไงพอถึงก็ตาลีตาเหลือกกินแล้วคุณไปเจอเจ้าปกติถ้าเดินเล่นอย่างนี้นะ มันก็จะมีอะไรเยอะแยะไปเลยไง เนี่ยเต็มไปหมด อะไรเนี่ย จ่าเหลืองข้าวแกงนี่ไงรถที่ขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวก็จะกลับรถแบบนี้แล้วล่ะแล้วก็ไปที่รถ ที่จอดรถไงลานจอดรถ ข้างในนู้นนะคุณเยอะมากเลยอ่ะ คนเต็มเหมือนกันนะ วันนี้มันวันอาทิตย์ไง แต่ว่าในเฟซบางเฟซเขาบอกว่าเปิดตอนเย็นเนาะ4 โมง 16 นาฬิกาถึง4 ทุ่มไง อันนี้เราก็สุ่มๆมากันไงคุณ แต่กว่าจะถึงนะต้องการจะมากินอาหาร ที่นี่ ปรากฏว่าตอนเช้าไม่ได้ทานกาแฟเนาะ โห11 โมงหิวตาเหลือกเลยอ่ะ กว่าจะหา ตลาดเรือบินได้ ตลาดนัดเรือบินได้แทบตายเลย นี่ร้านในโจอาหารทะเลซีฟู้ดนี่คุณ แต่ที่นู่นนะดิฉันอะ ซื้อกุ้งอะมาอบเองอะ ตอนนี้นะ เห็นกุ้งนะ อยากอ้วกเลยอะ เพราะว่าที่นู่นมันมีเยอะไง ที่บางแสนนะเนาะ แล้วเราก็ทำกินเอง เราทำกินเองมากๆอ่ะ มันเอียนมันเลี่ยนนะคุณโอ้ตรงนู้นเขามีเขียนตลาดน้ำขวัญเรียมที่เดียวกันด้วยอ่ะ นี่ไง อ้าว มีร้าน barber ด้วยนะนั่นเห็นไหม แต่ไม่อยากเปิด เพลงพวกเนี้ยดิฉันกลัวเพลงเฉยๆอย่างนี้ไม่มีเนื้อเพลงไม่เป็นไรใช่ไหมเดี๋ยวมันจะลิขสิทธิ์ โอ้ยโอ้ย โอ้ยนั่นเอาละเอาละ ไปถ่ายเขามากไม่ได้ละคุณกลัวนี่ขนมปัง ปังสุก ยำ อันนี้ขายยำ เดินไปเรื่อยๆมันถ้าจะ เยอะอยู่นะเนี่ยคุณ ค่อยๆเดินน่ะแต่ร้านเยอะอยู่ล่ะ แต่เมื่อกี้นี่สงสัยว่า จะไปทานก๋วยเตี๋ยว พอดีสามีสั่ง ก๋วยเตี๋ยวต้มยำถ้าจะไม่ถูกปากบ่นน่ะ ว่าน่าจะมาหาแถวนี้ทานเพราะมันลึกๆหน่อยมันก็จะมีร้านอาหารเยอะไง แต่ว่าเรามาแล้วเราหิวไงพอถึงร้านแรกเราก็เข้าเลย ก็ถ้าจะไม่ถูกใจเขาแหละ บ่น ไม่อร่อย แต่บรรยากาศมันก็โอเคอยู่นะเนี่ย เนี่ยอากาศดีๆแล้วก็ยังมีไอ้นี่อีกเนี่ยคุณ น้ำเขาอะไรนะเขาเรียกว่ากังหันวิทย์น้ำเพื่อให้น้ำสะอาด ไม่เป็น อะไรนะ ให้มีออกซิเจนอะหมุนเวียนในน้ำ น้ำจะได้ไม่เน่าไง นี่ไงก๋วยเตี๋ยวโกแหลม โถ <laughs> ไปรีบกินเพราะความหิว โอ้ย ประจำเลยอ่ะ ตั้งใจจะมาหาอาหารอร่อย เอาเข้าจริงๆไม่หรอก ไม่อร่อยดังใจไงคุณ โอ้ย แล้วมาหลังๆเขาก็เยอะอยู่ในเนี่ย เราก็ไม่รู้ไง เดินแป๊ดแป๊ดนี่ไงไปดูตลาดน้ำขวัญเรียมดิ คุณรวมมีอะไรมั่งเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ว่าตลาดน้ำเราเวียนเห็นขวัญเรือนนึกว่าขวัญเรือนอยู่แถวนี้ เอาเย็นตาโฟวัดแขก อ๋อเมื่อกี้เราอยู่ฝั่งนู้นเราเห็นเย็นตาโฟวัดแขกนี่เนาะ เออ น้ำซุปหอม ลูกชิ้นรวมปลากุ้งแคะด้วย โอ้โหตายแล้วเราอิ่มไปแล้วด้วยคุณ เพราะว่าเมื่อกี้นะ พอมานะดิฉันรีบสั่งใหญ่เลยอะ อะไรรู้ไหม นี่อันนี้เขาขายอะไรนะ พุดดิ้ง อ๋อ พุดดิ้งมะขามออก เอ้ยมะพร้าวอ่อยใช่ อ่านผิดเลย
จริงไหมครับ
ใช่ นี่เขามีอะไรนะมีพุดดิ้งเออ
ครับ เหลืองนะครับ
นี่
หวานน้อยนะครับ
โอเค <laughs> จ้า เขา เชิญชิมไง ฉันก็ อิ่มแล้วไง ชิมไปก็เปลืองของเขาไง นี่ไง มีต้นไม้เล็กๆด้วยแหละ นี่ต้นไม้เล็กๆน้อยๆ
ได้จริงด้วย เท่าไหร่วะ จำนำรถไม่ต้องกลัว จำนำอย่างเดียว
<laughs>
ไปจตุจักรเลย ไปจตุจักรเลย
ของจริง
ค่ะ
ของปลอมเหรอไหนขอดูหน่อยขอถ่ายหน่อยเขาบอกงานฝีมือนะเนี่ยคุณดูดิ
ค่ะงานฝีมือทำเองค่ะ อันนี้ทำเองเลยค่ะ
เหมือนของจริงเลยอ่ะ นิดนึงเนี่ยคุณดูดิ
ดูเหมือนเปียกเลยอ่ะ
อ่าค่ะ
เออเนี่ยสวยสวยมาก เออโอ้เขาทำเองเนี่ยคุณนะ
ค่ะ
handmade นะคุณดูเนี่ย
อันนี้ถึงจะเป็นของจริงค่ะ
เอาเหรออันนี้ของจริงด้วยอ่ะเดี๋ยวคุณดูหรอกของจริงเปรียบเทียบนะ
ค่ะ อันนี้ของจริงค่ะ
นี่คือของจริงค่ะ
<laughs> ค่ะ
นี่ของจริงคุณดูใกล้ๆ โอเคข้างบนนี่คือของจริง
ค่ะของจริง
ดูข้างล่างข้างล่างนี่ของไม่จริงนี่ handmade นะ
ค่ะนี่อันนี้อ่ะพวกนี้ handmade ค่ะ
อ๋อทำเองเก่งเก่งเก่งละเอียดมาก
ค่ะทำเอง ผู้ชายทำนะคะ
<laughs> โอ้ย
น้องผู้ชายทำ
โอ้ยถ้าผู้ชายทำยิ่งละเอียดใหญ่เลยอ่ะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะ
ค่ะ
เอาคุณเราพาเดินดูไปเรื่อยๆนะ ตลาดน้ำโอ้โหกว้างมากอะมาถึงข้างหลังเลยอะ ข้างหลังนี่ก็มีแต่ว่าคนกว่าจะเดินถึง โอ้โห อ่ะปะเราเริ่มกลับกันละ ได้เวลาแล้ว เดี๋ยวจะเอาลง YouTube โอเค แค่นี้ก่อนนะ เพื่อนค่ะ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กด กระดิ่งไม่รู้มียัง ถ้ามีก็กดให้ด้วยนะ แค่นี้จ้า ขอบคุณนะคะ